โรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันกรุงเทพ ตั้งอยู่บนถนนเจริญนคร ติดกับห้างไอคอนสยาม ลงรถไฟฟ้าสายสีทองสถานีเจริญนครเดินไปได้ ห้า นาที โรงแรมมีฟังก์ชันการจัดงานที่ใหญ่มาก และมีห้องให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมใหญ่ที่จุได้มากเกือบพันคน ในกรณีเหตุการณ์ปกติและจัดแบบค็อกเทล รวมถึงห้องประชุมย่อยๆ อีก สิบ กว่าห้อง รวมทั้งหมดแล้วมีห้องประชุมมากถึง สิบแปด ห้องเลยทีเดียว ห้องแกรนด์บอลลูมจัดแบบค็อกเทลได้ เจ็ดร้อย คน และห้องธนบุรีจัดแบบค็อกเทลได้ สามร้อยห้าสิบ คน ห้องจัสมิน โลตัส ออร์คิด จัดแบบค็อกเทลได้ห้องละ สามสิบ คน และหากเดินไปรอบๆบริเวณโรงแรมแล้ว ก็จะสังเกตเห็นพรมลายปลากัดอยู่รอบๆ เพราะโรงแรมมีการนำคอนเซปต์ปลากัด ซึ่งเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของประเทศไทย มาเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของโรงแรม เพราะโรงแรมอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นแหล่งปลากัดไทยอาศัยอยู่อย่างชุกชุมอีกด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นห้องประชุมย่อยอีก สิบ ห้อง ซึ่งสามารถจัดแบบค็อกเทลได้ห้องละ สามสิบ คนกรณีปกติ ซึ่งจากห้องนี้แล้วถ้าเกิดเรามองไปที่หน้าต่างนะคะ ก็จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย ช่วงนี้ทางโรงแรมยังมีโปรโมชั่น Meeting Package เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท หมดเขตเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่โรงแรมโดยตรง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ และอย่าลืมกด subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไมซ์ แอนด์ มอร์ ขอบคุณค่ะ